สวัสดีครับผมพบกับรายการ Aqualife Channel กันอีกครั้งนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่คณะประมงมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะครับผมซึ่ง ด้านหลังผมนะครับคือจะเป็นในส่วนของตัวการพัฒนาระบบการเพาะเลี้ยงน้ำหมุนเวียนนะครับสำหรับการผลิตปลาเรนโบว์เทราต์สายรุ้งนะครับผมซึ่งจะเป็นในส่วนของโครงงานวิจัยที่ร่วมกันระหว่างคณะประมงมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์แล้วก็ทางปตทนะครับผมโดยมีทางรองศาสตราจารย์ดรวราเทพาหุดีแล้วก็ดรประพันธ์ศักดิ์ศรีศักดิ์ภูมินะครับผมเป็นในส่วนของตัวผู้ร่วมโครงการวิจัยนะครับเราจะไปดูกันว่านะครับการพัฒนาระบบการเพาะเลี้ยงปลาเรนโบว์เทราต์นะครับผมไม่จำเป็นที่ต้องเลี้ยงบนดอยอีกแล้วตอนนี้คือเราสามารถเลี้ยงบนพื้นดินก็ได้เลี้ยงบนที่ไหนก็ได้ในประเทศไทยส่วนข้อมูลจะเป็นอย่างไรนั้นเดี๋ยวเราไปติดตามกันเลยครับ
AQUABIZ, all the best knowledge for aquatic system.
ครับตอนนี้ผมก็อยู่กับทางรองศาสตราจารย์ดรวราเทพาหุดีนะครับผมภาควิชาเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำคณะประมงมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์สวัสดีครับอาจารย์วราครับ
ครับผมสวัสดีครับ
อาจารย์ครับเล่าให้ฟังนะครับนี่คือถังที่อยู่ข้างหลังเราเนี่ยเป็นถังเลี้ยงปลาเรนโบว์เทราต์
ใช่ครับเรนโบว์เทรา
ชื่อเต็มๆของเขาคืออะไรครับผม
การเลี้ยงเรนโบว์เทราในระบบน้ำหมุนเวียนครับ
การเลี้ยงระบบการเลี้ยงปลาเรนโบว์เทราต์ในระบบน้ำหมุนเวียน
ครับผม
อยากให้อาจารย์วราเล่าถึงที่มาของโครงการนี้ฟังนิดนึงครับมีมีความเป็นมาเป็นไปยังไงครับ
ครับก่อนอื่นต้องขอขอบคุณปตทนะครับสถาบันวิจัยและเทคโนโลยีปตทนะครับที่เห็นความสำคัญทางด้านการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำนะครับเลยจุดเริ่มต้นเนี่ยก็คือว่าปตทและคณะมงได้ไปดูงานที่โครงการหลวงดอยอินทนนท์นะครับแล้วก็มีความสนใจเกี่ยวกับการเลี้ยงปลาเทราหรือเป็นปลาเมืองหนาวซึ่งปลาเทราเป็นปลาเศรษฐกิจในต่างประเทศนะครับลองลองจากแซลมอนนะครับคราวนี้เนื่องจากว่าบนโครงการหลวงเนี่ยวิธีการเลี้ยงเนี่ยเราจะเลี้ยงแบบระบบเปิดนะครับนะฮะ ซึ่งปตทก็เลยเห็นว่า ไอการเลี้ยงระบบเปิดอาจจะมีปัญหาต่อผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมจึงมีดำริคุยกับคณะมงว่ามันเป็นไปได้ไหมที่เราอยากจะพัฒนาเศรษฐกิจตัวใหม่ นะครับแล้วก็ที่มีมูลค่าและการเลี้ยงไม่กระทบต่อสิ่งแวดล้อมครับผมจึงเป็นจุดเริ่มต้นตรงนั้นครับ
ครับนี่คือจุดเริ่มต้นของระบบการเลี้ยงปลาเรนโบว์เทราต์ในระบบปิด
ครับ
นับจากจุดเริ่มต้นเนี่ยครับผมจนถึงตรงนี้เราเรียกได้ว่าเราประสบความสำเร็จในระบบนี้หรือยังครับอาจารย์ครับ
ในเบื้องต้นถ้าถ้าถ้าถามว่าเลี้ยงถึงเป้าหมายผลิตแล้วยังคือเราตั้งเป้าว่าเราจะทำการเลี้ยงตั้งแต่ไข่ จนถึงประมาณ สองถึงสามร้อย กรัมซึ่งเป็นขนาดตลาดของปลาเรนโบว์เทราเราประสบความสำเร็จโดยใช้ระยะเวลาประมาณ แปด เดือนนะครับแล้วก็อัตราการโตดีมากอัตราแลกเนื้อไม่เกิน หนึ่งจุดสอง ซึ่งถือว่าคุ้มมากครับแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยค่าใช้จ่ายหลักของเราเนี่ยก็มาจากค่าไฟเพราะว่ายังเป็นปลาเมืองหนาวอยู่อุณหภูมิเราต้องประมาณสักขณะนี้อยู่ประมาณสัก สิบแปดถึงยี่สิบ องศาเซลเซียสครับ
หมายถึงว่าในส่วนของตัวระบบการเลี้ยงนี่คือเรามีการคุมอุณหภูมิด้วย chiller
ใช่ครับ
ให้น้ำอยู่ประมาณไม่เกิน ยี่สิบ องศาเซลเซียส
ถูกต้องครับ
แล้วระบบต่างๆเนี่ยครับผมนอกจากเขาเรียกว่าระบบที่มันมีความมีความสำคัญต่อระบบการเลี้ยงปลาขาวเรนโบว์เทราต์เนี่ยนอกจากอุณหภูมิแล้วมีอะไรบ้างครับอาจารย์
ก็คือ โดยหลักก็คือออกซิเจน นะฮะออกซิเจนเนี่ยเราเราให้สูงก็คือจุดอิ่มตัวประมาณเจ็ดขึ้นนะครับอันอื่นๆคุณภาพน้ำเนี่ยผมถือว่าเป็นคุณภาพน้ำปกติสำหรับการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำบ้านเราคือคุมไม่ได้แบบนั้นนะครับโลหะหนักซึ่งบ้านเราก็อาจจะไม่มีมากขนาดนั้นอยู่แล้วเราก็มีการตรวจวัดนะครับอีกส่วนหนึ่งที่เรานอกจากคุณภาพน้ำแล้วเนี่ยเราก็มีการตรวจวัดทางด้านเชื้อโรคที่อาจจะเกิดขึ้นไวรัส หรือแม้แต่สิ่งที่เราสนใจก็คือเนื่องจากเราใช้ระบบบำบัดน้ำเสียนะครับเราสนใจว่าขบวนการหรือปริมาณจำนวนของแบคทีเรียที่อยู่ในระบบเราเนี่ยมันเหมาะสมหรือไม่ยังไงเราก็มีการศึกษาและเก็บข้อมูลทั้งหมดครับ
อืมครับผมระยะเวลาที่เราเลี้ยงเนี่ยก็คือว่าถึงถึงตรงนี้คือในในรอบชีวิตเขาแปดเดือนที่ว่าเป็นผลผลิต
ตั้งแต่ตั้งแต่ไข่จนถึง สองถึงสามร้อย กรัมใช้เวลาแปดเดือนครับ
ครับผมตรงนี้เราสามารถสรุปผลการเลี้ยงเป็นยังไงบ้างครับอาจารย์ครับ
ถือว่าประสบความสำเร็จสูงนะครับแล้วก็มีความเป็นไปได้ทางธุรกิจมากถ้าเราสามารถมีแนวทางในการ ลดค่าใช้จ่ายด้านไฟฟ้าเพื่อใช้ทำความเย็นได้มันจะมีโอกาสนะครับซึ่งทั้งนี้นั้นก็ต้องพูดในภาพรวมก่อนว่าไอ้นี้มันเป็นการศึกษาเบื้องต้นก่อนนะครับมันจะมีงานวิจัยอื่นๆที่ตามมาต่อไปอีกทีครับ
อืม อืมครับผมแต่ว่ามีมันเป็นไปได้แล้วนะตรงนี้
อ่ามันมันเป็นไปได้แล้วนะครับครับ
ครับผม อาจารย์ครับอยากจะให้พูดถึงในเรื่องของตัวระบบอ่ะต้นทุนดีกว่าต้นทุนในเรื่องของตัวในในส่วนของตัวระบบการเลี้ยงถังอะไรต่างๆเนี่ยครับผม
ครับ
อันนี้คือเราอยู่ประมาณยังไงบ้างครับ
คือถ้าเป็นตัวถังเนี่ยการลงทุนเบื้องต้นมาจากถังไฟเบอร์นะครับมีการถังไฟเบอร์ถังไฟเบอร์เนี่ยก็ ราคาไม่เกิน สามหมื่น บาท นะครับถังไฟเบอร์เราจะประกอบด้วยระบบกรอง นะครับภายในเลยนะครับซึ่ง ระบบกรองข้างในนะครับนะฮะเพื่อจะให้น้ำมีความสะอาดควบคุมตะกอนของเสียนะครับแอมโมเนียให้อยู่ในระดับที่เหมาะสมนะครับถ้ารวมอุปกรณ์ทั้งหมดเนี่ยต่อถังนะครับไม่น่าจะเกิน ห้าหมื่น บาทไม่รวมค่า chiller ครับ
ครับผมแต่เท่าที่ผมเท่าที่ผมไปลองลองลองส่องส่องดูเนี่ยคือระบบระบบกรองก็ไม่ได้ซับซ้อนมากคล้ายๆกับ
ครับ อ่าอ่าพูดง่ายๆคล้ายๆกับเลี้ยงปลาคาร์ฟอ่า
อ่า เลี้ยงปลาคาร์ฟ
ประมาณนั้นเลยครับผม
แต่ตรงนี้เราสามารถทำไปเป็นเลี้ยงปลาเรนโบว์เทราได้
ถูกต้องครับ
อาจารย์ครับผมในเรื่องของตัวระบบระบบการเลี้ยงระบบปิดเนี่ยครับผมมันมีข้อจำกัดยังไงบ้างครับในส่วนนี้
ครับแน่นอนในเรื่องระบบปิดแล้วจะเห็นว่าต้นทุนคงที่ในการก่อสร้างค่อนข้างสูงนะครับแต่ว่ามันก็ใช้ได้นานเพราะฉะนั้นแล้วล่ะระยะเวลาคืนทุนมันจะใช้เวลานิดนึงนะครับแต่ว่าด้วยมูลค่าของปลาที่ที่สูงเนี่ยเออมันก็จะ cover ไปได้แต่ชัดๆเลยจุดประสงค์ของระบบปิดนี่ก็คือว่าลดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมชัดเจนครับ
อืม อืมครับผมและในเรื่องของตัวนี่คือเป็นเรื่องของการศึกษาความสำเร็จเบื้องต้นตรงนี้ครับผมมันจะต้องมีเรามีมีส่วนไหนที่เราต้อง
ครับ
concern ตรงนี้บ้างอาจารย์ครับ
ก็คือว่า จริงๆแล้วต้องบอกว่าตัวนี้ยังเป็นสัตว์น้ำต่างถิ่นอยู่การจะนำเข้ามาเลี้ยงในประเทศไทยเนี่ยต้องดำเนินการถูกต้องตามกฎหมายก็คือต้องขออนุญาตจากกรมประมงเข้ามาก่อนครับต้องทำหนังสือขออนุญาตเข้ามาเลี้ยงนะครับเลี้ยงในสถานที่กักกันที่ควบคุมได้ไม่ให้หลุดรอดไปสิ่งแวดล้อมนะครับส่วนการพัฒนาต่ออย่างที่ผมเรียนให้ทราบไปแล้วเบื้องต้นนะครับก็ต้องมีหารือในภาครัฐต่อไปว่าการพัฒนาต่อมันจะเป็นยังไงต่อไปครับ
ครับผมในส่วนของตัวรายละเอียดการเลี้ยงนี่เดี๋ยวเราเดี๋ยวเราจะไปคุยกับน้องลอล่าใช่ไหมครับอาจารย์
สุธาทิพย์ครับ
โอเคครับผมสุดท้ายครับอาจารย์ครับมีอะไรอยากจะพูดถึงหรือว่าฝากในส่วนของตัวการการระบบการเลี้ยงปลาเรนโบว์เทราต์ในระบบปิดเราสามารถจะนำมาต่อยอดอะไรได้บ้าง
ครับจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเราจะพัฒนาถึงเป็นสัตว์เศรษฐกิจอย่างแท้จริงแล้วนะครับอันที่จริงที่หนึ่งเนี่ยเราผ่านในแง่การเติบโต อันที่สองเราผ่านแล้วก็คือการลดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมเพราะเราระบบปิดอันที่สามเนี่ย เราต้องหาแนวทางในการที่จะเพาะฟักพัฒนาสายพันธุ์ด้วยตัวของเราเองนะครับพัฒนาอาหารของตัวเราเองขึ้นมาภายในประเทศนะครับนะฮะแล้วก็ในเรื่องระบบการเลี้ยงอาจจะต้องขยายมากกว่านี้เพื่อคุ้มค่าทางเศรษฐกิจนะครับซึ่งตรงนี้ก็เป็นหลายส่วนของภาครัฐต้องเข้ามาดูแลนะครับว่า
อืม
บทสรุปมันจะเป็นยังไงมันจะพัฒนาต่อยังไงนะครับต่อไปครับ
ครับผมได้ครับผมไงต้องขอขอบคุณข้อมูลของดรวราเทปาหูดีมากสำหรับเรื่องของระบบการเลี้ยงปลาเทราต์แบบน้ำหมุนเวียน
ครับผม
ขอบคุณครับอาจารย์ครับ
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
โอเคครับผม สวัสดีครับน้องลอล่า
สวัสดีค่ะ
ครับผมนี่ทำอะไรอยู่ครับผมนี่เรา
อันนี้ปลาเรนโบว์เทราต์ค่ะ
อ๋อครับก็คือ
ในในระบบน้ำหมุนเวียน
ในระบบน้ำหมุนเวียนแนะนำตัวนิดนึงครับน้องลอล่าครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวสุธาทิพย์คงทนนะคะ เป็นนิสิตปริญญาโท ภาควิชาเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำคณะประมงค่ะ
เราเป็นคนรับผิดชอบในการดูแลปลาเรนโบว์เทราต์ บ่อบ่อนี้หรือว่าทั้งหมดเลย
จริงๆทั้งหมดค่ะ แต่ว่าก็มีทีมงานช่วยด้วย หนูไม่ได้ทำคนเดียว
อ่าครับผม อ๋อครับผมแต่ส่วนใหญ่หลักๆก็คือเราจะดูในภาพรวมใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
อยากให้น้องลอล่าเล่าให้ฟังนิดนึงว่าไอการเลี้ยงปลาเรนโบว์เทราต์ในระบบปิดของเราเนี่ยเราเริ่มต้นจากยังไงบ้างครับ
อ่าเริ่มต้นนะคะ เราจะนำเข้าเป็นไข่
อ่า
ไข่เขาเนี่ยจะลักษณะคล้ายๆกับไข่ปลาแซลมอนที่เรากินในอาหารญี่ปุ่น แต่ว่าจะมีจุดตาสีดำนะคะ
อืม
เป็นจุดก็คือเป็นเป็นเป็นจุดตาของของลูกปลาที่อยู่ในไข่นะคะนำมาฟักในในบ่อนี้ ซึ่งเริ่มต้นเนี่ยเราจะฟักในรางฟัก เนื่องจากว่าถ้าเกิดเราฟักในบ่อเลยเนี่ยน้ำมันจะลึกเกินไปนะคะก็อาจจะเกิดการเสียหายของไข่ปลาได้นะคะ
ครับ
ก็
อืม
เริ่มต้นการฟักเนี่ยเราจะ ใช้อุณหภูมิอยู่ที่ประมาณ สิบสอง องศาเซลเซียสนะคะก็เราฟักเป็นตัวก็จะค่อยๆปรับอุณหภูมิขึ้นค่ะ
ครับผม อืมเราฟักเป็นตัวเสร็จปุ๊บเราก็อนุบาลลูกปลาต่อ
ใช่
ยากไหมครับขั้นตอนนี้
ต้องบอกว่าปลาแต่ละชนิดก็มีความยากง่ายแตกต่างกันออกไปนะคะ โดยเฉพาะช่วงปลาวัยอ่อนเนี่ยก็จะต้องมีการดูแลเป็นพิเศษ เนื่องจากว่ามีความบอบบางและมีความเซนซิทีฟกว่าปลาวัยอื่นนะคะ แต่ว่าในการดูแลเนี่ยก็คล้ายๆกับปลาทั่วไป ค่ะ
อืมครับผมแล้วเราอนุบาลใช้เวลาระยะเวลาในการอนุบาลนานไหมครับหรือปลาเรนโบว์เทราต์เนี่ยครับผม
ค่ะก็หลังจากที่ฟักออกมาจากไข่นะคะตอนนี้เนี่ยเขาจะยังไม่กินอาหารก็จะมีถุงไข่แดงที่หน้าท้องเรายังไม่ให้อาหารนะคะผ่านไปสัก สองสัปดาห์นะคะจึงเริ่มให้อาหารก็จะเป็นปลาที่เรียกว่าปลาใบมะขามนะคะหลังจากนั้นเนี่ยก็เริ่มปรับอาหารเรื่อยๆนะคะอาจจะเป็นอาหารเกล็ดนะคะตอนแรกเนี่ยจะเป็นอาหารเกล็ดหลังจากนั้นก็เป็นอาหารเม็ดนะคะจะใช้เวลาประมาณสี่เดือนในการอนุบาลไปจนถึงปลานิ้ว
อืม อืม ปลานิวใช้ประมาณสี่เดือน
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าแสดงว่าให้อาหารอาหารเกล็ดตั้งแต่แรกแสดงว่าเขาเป็นปลาที่เลี้ยงไม่ยากรับยอมรับอาหารสำเร็จรูปค่อนข้างง่ายถูกไหมครับ
เรามีการฝึกการให้อาหารก่อนตอนแรกเนี่ยลูกปลาอาจจะยังไม่กินอาหารแต่เราก็ต้องให้เพื่อให้เขารู้จักอาหารอ่า
อืม
ค่ะ
ครับผมอาหารเนี่ยที่ใช้เนี่ยครับผมที่ใช้เลี้ยงเนี่ยต้องมีโปรตีนขั้นต่ำเท่าไหร่ครับผม
ในในช่วงของการอนุบาลนะคะเป็นปลาปลาเล็กเนี่ยเราจะให้อาหารอยู่ที่โปรตีนประมาณ ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเป็นอาหารชนิดเกล็ดที่เป็นอาหารกุ้งนะคะ
อ่าครับผม
อืม ค่ะ
หลังจากนั้นคือพอเขาเริ่มโตเนี่ยครับเราก็ค่อยๆลดระดับโปรตีนลงมา
เราก็ปรับอาหารไปเป็นอาหารเม็ดนะคะซึ่งอาหารเม็ดเนี่ยเราจะใช้อาหารเม็ดปลากระพงซึ่งมีโปรตีนต่ำกว่าอาหารกุ้งที่เป็นชนิดเกล็ดอยู่แล้วอยู่ที่ประมาณ
ครับ อืม
สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ โปรตีนค่ะ
ครับผม ในเรื่องของความหนาแน่นบ้างถังนี้นี่คือความจุเท่าไหร่ครับผมเนี่ยปริมาตรความจุ
ค่ะ จริงๆแล้วถังถังนี้เนี่ยจะมีปริมาตรน้ำอยู่ที่ประมาณสามตัน
สามตันใช่ไหมครับ
ค่ะ
สามตันนี่คือรวมในส่วนของตัวระบบกรองด้วยปะ
ไม่ไม่ค่ะอันนี้จะเป็นส่วนแค่
อ๋อเฉพาะ
โซนเลี้ยง
โซนเลี้ยงเลยสามตันแล้วความหนาแน่นของปลาที่เราใช้ที่เราปล่อยเนี่ยครับผมอยู่ที่เท่าไหร่ครับ
ค่ะ อยู่ที่ประมาณเจ็ดสิบห้าตัวต่อลูกบาศก์เมตร
เจ็ดสิบห้าตัวต่อลูกบาศก์เมตรก็คือเป็นเป็นปริมาณที่เหมาะสมแล้ว
ค่ะ ใช่ค่ะ
ครับผมแล้วในส่วนของการเลี้ยงเนี่ยครับการให้อาหารเนี่ยเราให้อาหารเขาปริมาณเท่าไหร่แล้วก็ให้ช่วงไหนครับผม
ถ้าเกิดเป็นปลาหลังจากที่เราอนุบาลหลังจากช่วง fingerling มาแล้วเนี่ยหรือว่าปลานิ้วมาแล้วเนี่ยก็จะให้อาหารอยู่ที่สามมื้อต่อวันนะคะเปอร์เซ็นต์อาหารต่อน้ำหนักตัวก็อยู่ที่ประมาณ
อืม
สามเปอร์เซ็นต์ นะคะแต่ว่าช่วงแรกตอนที่เป็นปลาเล็กเนี่ยก็จะเป็น ห้าเปอร์เซ็นต์
ครับ
ค่ะ
แล้วเขาเป็นไงครับเราให้อาหารเลี้ยงเลี้ยงง่ายไหมฮะ
ก็เลี้ยงง่ายนะคะเป็นเหมือนปลาปกติทั่วไปแต่ก็
เหมือนปลาปกติทั่วไปเลย
ค่ะ
โอ้โหแล้วตรงนี้คือเราเลี้ยงอย่างเงี้ยครับผมว่าให้อาหารวันละสามมื้อเนี่ย
ค่ะ
แล้วเรื่องของตัวเราระยะเวลาในการเลี้ยงเนี่ยเราเลี้ยงนานไหมครับกว่าเราจะได้ผลผลิต
ก็ตั้งแต่นำเข้าเป็นไข่เข้ามาจนถึงตัวโตที่เป็นขนาดตลาดนะคะก็จะใช้เวลาประมาณแปดเดือนนะคะก็ขนาดตลาดเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณสามร้อยกรัมค่ะ
ประมาณสามร้อยกรัมใช่ไหมครับผมในนี้มีไหมครับสามร้อยกรัมเนี่ยครับ
ค่ะ อุ๊ยในนี้น่าจะเกินแล้วค่ะ
<laughs> เป็นในนี้เกินแล้วใช่ไหม
ค่ะ
อันนี้คือ เราเลี้ยงถึงไซส์ตลาดสามร้อยกรัมโอเคนี้แล้วส่วนของตัวระบบระบบเขาเรียกว่าระบบน้ำหมุนเวียนตรงนี้ครับผมก็จะเป็นหัวใจสำคัญของการเลี้ยงปลาเรนโบว์เทรา
ค่ะ ค่ะ
ให้ให้น้องลอล่าเล่าให้ฟังนิดหนึ่งว่าระบบการคุมคุณภาพน้ำของเราเนี่ยเป็นยังไงบ้างครับผม
จริงๆแล้วเราควบคุมคุณภาพน้ำตาม เกณฑ์มาตรฐานของการเลี้ยงสัตว์น้ำทั่วๆไปนะคะ อย่างเช่น
ครับ
ยกตัวอย่างนะคะ อย่างเช่น ดี โอ ก็ไม่ควรต่ำกว่า ห้า ห้า มิลลิกรัมต่อลิตรนะคะ
ครับ
แต่ว่าทีนี้เนี่ยเราต้องคิดเผื่อ ระบบน้ำหมุนเวียนของเราด้วย เนื่องจากว่าในระบบน้ำหมุนเวียนเนี่ยมีหัวใจหลักอีกตัวหนึ่งก็คือเรื่องของกระบวนการ nitrification
อ่า
เพื่อที่จะให้แบคทีเรียทำงานได้นะคะ ในตัวนี้เนี่ยเขาก็ต้องการออกซิเจนเหมือนกัน เพราะฉะนั้นก็ต้องมีการดูแล มีการตรวจเช็คเชื้อแบคทีเรียอยู่บ้างนะคะ
ครับผมก็ต้องมีการเขาเรียกว่าต้องมีการเพิ่มออกซิเจนให้ให้กับระบบด้วย
ออกซิเจนต้องเพียงพอ
ต้องเพียงพอไม่ต่ำกว่าห้า
ค่ะ ค่ะ
ครับผมแล้วเรื่องของตัวสิ่งที่สำคัญก็คือเรื่องของตัว chiller หรือตัวคุมคุมอุณหภูมิตรงนี้ใช่ไหมครับผมเราคุมอุณหภูมิอยู่ประมาณเท่าไหร่ครับอุณหภูมิน้ำ
ค่ะ ณ ตอนนี้เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ สิบเจ็ด องศาค่ะ สิบเจ็ดถึงสิบแปด องศา เพราะว่า chiller เนี่ยจะทำงานโดยตามที่เรา control คือหมายถึงว่าถ้าเราบอกว่า สิบเจ็ด เขาก็จะทำอยู่ที่ สิบเจ็ด ไม่เกินไม่บวกลบ ศูนย์จุดห้า ประมาณนี้ค่ะอ่าไม่เกินค่ะ
ครับผม ครับ
ส่วนช่วงแรกของการเลี้ยงเนี่ยจะอยู่ที่ สิบสองค่ะแล้วก็ค่อยๆปรับขึ้น
ครับ ค่อยๆปรับเพิ่มขึ้นมาประมาณ
ตามอายุของปลาค่ะ
โอเคครับผมอันนี้ก็คือในส่วนของการเลี้ยงในเรื่องของต้นทุนบ้างโอเคตรงนี้คือเป็นเหมือนเหมือนกับประมาณว่าเป็นระบบในการที่ว่าเพื่อระบบต้นแบบเพื่อศึกษาต้นทุนของเราเนี่ยครับเป็นยังไงบ้างครับ
ค่ะ ค่ะ จริงๆ ถ้าเราไม่ไม่รวมต้นทุนในเรื่องของค่าพลังงานเนี่ยนะคะ ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่เหมือนสัตว์น้ำปกติทั่วไป ค่าอาหารเนี่ยก็ น้อยมากเพราะว่า เอฟ ซี อาร์ เขาอยู่ที่ หนึ่งจุดสอง ประมาณนี้ค่ะ
หนึ่งจุดสองก็ผมว่าไม่น่าจะเกินสี่สิบห้าบาทเนาะ
ค่ะ ประมาณนั้นค่ะค่ะ
ต่อกิโลเนาะอาหารปลาอาหารปลากินอาหารปลากระพง
ใช่ค่ะ เป็นอาหารปลากระพง
เนาะแต่ว่าที่เราจะสำคัญหลักๆก็คือเรื่องของตัว chiller
ใช่ค่ะ
แต่ว่าถ้าถ้าตัดตรงนี้ออกไปถือว่าโอ้ก็ถือว่ามี
ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีค่ะ
ในเกณฑ์ที่ดีเลยฮะสำหรับตัวส่วนต่างต้นทุนกับกำไร
ใช่ ค่ะ
ครับผมโอเคครับผมเดี๋ยวอย่างนี้เดี๋ยวจะให้น้องลอล่าสาธิตการให้อาหารบ้างนะครับผม
อ๋อได้ค่ะ
อ่ะเชิญครับวันนี้เดี๋ยวไงก็ขอขอบคุณข้อมูลวันนี้นะครับสำหรับเรื่องของการเลี้ยงปลาเรนโบว์เทราต์ในระบบปิดของน้องลอล่าขอบคุณมากครับ
ดีค่ะ
โยนเลยครับโยนเลย โอ้โหแน่นอนจริงๆ